เรามาดูภาษาอังกฤษ English is easy มาตะลุยคำศัพท์มาฟุดฟิตฟอไฟมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมาดูกัน เรามาดูภาษาอังกฤษ English is easy สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ English is Easy
ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวอยู่กันตรงนี้นะครับ ทุกคืนวันอาทิตย์หลังข่าวท้องถิ่น MSS นะครับ พบกับเราเช่นเคย แนะนำตัวครับ ผมสตางค์ณัฐวัฒน์บุญจิรสวัสดิ์ครับ
และน้องต้นหอมเด็กหญิงจุฑาทิพย์จันทรวงศ์ค่ะ
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้รู้จักคำศัพท์บทสนทนา และ Insight Phitsanulok ในรายการของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยกับช่วง ตะลุยคำศัพท์ ช่วงตะลุยคำศัพท์ ช่วงนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่จะใช้สนทนาในวันนี้กันค่ะ เริ่มจากคำแรกนะคะ website W E B S I T E website แปลว่าที่อยู่ข้อมูลอินเทอร์เน็ตค่ะ คำที่สอง province P R O V I N C E province แปลว่า จังหวัด ต่อมาค่ะ municipality M U N I C I P A L I T Y municipality แปลว่า เทศบาลเมือง และคำสุดท้ายค่ะ indeed I N D E E D indeed แปลว่า จริงๆ การเน้นย้ำค่ะ เดี๋ยวน้องต้นหอมจะทวนให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ Website W E B S I T E website แปลว่า ที่อยู่ข้อมูลอินเทอร์เน็ต province P R O V I N C E province แปลว่า จังหวัด municipality M U N I C I P A L I T Y municipality แปลว่า เทศบาลเมือง indeed I N D E E D indeed แปลว่า จริงๆ การเน้นย้ำ เมื่อดูคำศัพท์แล้วเรามาสนทนากันต่อในช่วง Food Fit for Five ค่ะ ช่วง Food Fit for Five ตอนการถามเกี่ยวกับเว็บไซต์
Do you know the website of our province?
Yes, it's w w w dot phitsanulok dot go dot th.
Well, is it alright if I also want to know the website of Phitsanulok Municipality?
Yes, it's p h s m u n dot g o dot t h.
Thank you very much indeed.
Don't mention it.
เมื่อรู้บทสนทนาแล้ว เรามาทบทวนบทสนทนาพร้อมคำแปลกันอีกครั้งครับ Do you know the website of our province? คุณรู้จักเว็บไซต์ของจังหวัดของเราไหมครับ
Yes, it's w w w dot phitsanulok dot go dot th. รู้ค่ะ w w w dot phitsanulok dot go dot th ค่ะ
Well, is it alright if I also want to know the website of Phitsanulok Municipality? จะเป็นไรไหมครับ ถ้าพี่อยากจะรู้จักเว็บไซต์ของเทศบาลนครพิษณุโลกด้วยครับ
Yes, it's w w w dot p h s m u n dot go dot th. รู้อีกค่ะ
ครับ
w w w dot p h s m u n dot go dot th.
Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ครับ
Don't mention it. ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อรู้คำแปลแล้ว เรามาทบทวนบทสนทนากันอีกครั้งครับ Do you know the website of our province?
Yes, it's w w w dot phitsanulok dot go dot th.
Well, is it alright if I also want to know the website of Phitsanulok Municipality?
Yes, it's p h s m u n dot g o dot t h.
Thank you very much indeed.
Don't mention it.
และนี่ก็คือบทสนทนาและก็คำศัพท์ที่เรานำมาฝากกันในช่วงแรกของรายการ English is Easy นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าน้องต้นหอมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักพระเจ้าเข้านิพพาน จะมีลักษณะแบบไหนนั้นติดตามได้ช่วงหน้ากับรายการ English is Easy ครับ
สมาชิก MSS HD ฟังทางนี้ เปลี่ยนจากระบบอนาล็อกวันนี้เป็นกล่องดิจิตอล HD เพื่อสิ่งที่ดีกว่า กล่องเดียวดูรายการชั้นนำทั่วทุกมุมโลก กล่องเดียวรับฟังได้ สอง ภาษา กล่องเดียวบันทึกรายการได้ทุกเวลา กล่องเดียวที่มีข่าวท้องถิ่นพิษณุโลกและสาระความบันเทิงหลากหลายครบครัน กล่อง MSS HD ราคาเดิมราคาเดียว ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ English is Easy ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของ Inside พิโลก วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับพระเจ้าเข้านิพพาน ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดใหญ่ จะมีลักษณะอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ พระเจ้าเข้านิพพาน พระเจ้าเข้านิพพานจะมีลักษณะแบบเป็นโลงศพ สีทองข้างในบรรจุพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีพระสงฆ์สองรูปนั่งข้างในโลงศพด้วย เชื่อกันว่าหากใครได้มากราบไหว้หรือมาขอพร กับพระเจ้าเข้านิพพานนั้น พรที่ขอจะเป็นจริงทุกประการ เมื่อฟังภาษาไทยไปแล้วเรามาฟังภาษาอังกฤษกันต่อเลยค่ะ The Lord Buddha entered Nirvana. There is a gold coffin inside containing of the Lord Buddha. There are two Buddha beside the end of the coffin. We believe that if anyone's come to pray to this coffin, they will get their desire. และวันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับพระเจ้าเข้านิพพานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าช่วงของ Inside พิโลกจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ English is Easy ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวแล้วค่ะ
ครับ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามเราได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์หลังข่าวท้องถิ่นนะครับ จะเจอกับน้องต้นหอมและขอย้ำอีกครั้ง ในทุกวันเสาร์จะเจอสตางค์กับอาจารย์เจมส์อีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง MSS ที่นี่ครับ
และอีกหนึ่งช่องทางในการรับชม คุณผู้ชมสามารถไปที่ YouTube เลือก Channel MSS Cable Phitsanulok เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้แล้วค่ะ
ครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ English is Easy ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว วันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ภาษาอังกฤษนั้นง่ายนิดเดียว English is easy เรามาดูอาเซียน เรามาเรียนคำศัพท์ มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมาดูกัน เรามาดูภาษาอังกฤษ English is easy.